บทที่6เอวามีสตังเอกังสมัยยังภควาพารานสิยังวิหะระติอิสิปเตนนาเตมีคาทาเยอัตระโขภควาปัจจาวะคีเยภิกขูอามันเตสิเทวามีพิกเวอตาปปัชิเตนนะเสวิตาพาโยจายังกาเมสุกามสุขัดลิกานุโยโคฮินโคมโมปุ โกภูนิโกอนัริโยอนัตถะสัตถิโตโยจายังอัตติกะมะานุโยโคทุโขอนริโยอนัตถะหัตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโอันเตอนุปธรรมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาานคัตเตนะอภิสัมพุทธาจะขุกรณียานกรณียะอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพายะสัมวตติ กตมะจะสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเะอภิสัมพุทธาจักุูกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธยะนิพานญาสังวัตติอยยเมวะอริโยตทังคิโกมัคโคเสยยะทีทางสัมมาทิฏติสัมมาสังกโปสัมมาวจาสัมมากัมมโตสัมมาอชิโวสัมมาวจโมสัมมาสติสัมมาสมาธิายังโขสาภิกเวมัชิมาปฏิปทา ตถาคตเตณอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยะภิญญาะสัมโพธยะนิพพานยะสังวัตติกีทังโหปณนิภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชราปีทุกขามะระนำปียังทุกขังโสกะปริเทวะทุกขโมทะมนุสุปายาสปิทุกขาอัมเปอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขมะ ปัดมัดปิดชังนละพติตามปิทุกขังสังเขเตเตณปัจจุปทานักขันธาทุกขาอีทางพิกขเวทุกขาสมุทโยุอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภควะโปโนภวิกานันทะราคะสหคตาตัระตัระตราพพินันที่นี เสยยะทิทฐางกมามตัญหาปะกวาตัญหาวิภาวะตัญหาอีทางโขปะนะภิกเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัญหายะอเสสะวิหะขะนิโรโธจาโคปฏิมิสันโคมุติอนารยโยอิทังโขปะนะภิกเวทุกขะนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริย an ja, ุอัฏฐังคิโกมัคโขเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโวสัมมาวาจามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจนิมีภิกเวปุลพิอนัตโสุเตสุทมิสุจากุอุทัปปะทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอโลโกอุทัปปะทิตังโขบริทางทุกขังอริยสัจจังปาริตฐีปาริฏเยย ตันติมีพิกเวปุลเพอนันโนสุเตสุธมเมสุจักุอุทัปธิยาณังอุทัปธิวิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิโลโกอุทัปธิตังโโหบริทังทุกครังอริยสัจจังปริจยาตันติมีพิกเวปุลเพอนันโนสุเตสุธมเมสุจักุอุทัปธิยาณังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิโลโกอุทัปธิตีทางทุกขสมุทโยอริยสัจตันติเมพิกเวปุลเพอนันโนสุเตสุธมเมสุ จักขอุทัปทิยนังอุทัปฏิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิโลกอุทัปทิตังขโรินทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตับพันติมีพิกเวปุลเพอนันสุเตสุทเมสุจักขูอุทัปฏิยนังอุทัปฏิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิโลกอุทัปฏิตังขโรินทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติมีพิกเวปุลเพอนันโสุเตสุทเมสุจักขูอุทัปทิยนัง อุทัปปิวิชาอุทปฏิตะขูอุทัพิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทัปปิอะโลโกอุทปฏิอีอีทางทุกขานิโรธะโทอริยสัจจันติมีพิกเวคุณเพอาอนัลสุเตสุทามีสุจะขูอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัปปิอะโลโกอุทัปปิตังโขุปิทางทุกขานิโรธโทอริยสัจจันสัชิกาตัมพันติมีพิกเว ปุณเพอิยานนุสุเตสุธามีสุจักขูุทธปติยานังอุทธปติปัญญาอุทธปติวิชาอุทธปติอโลโกอุทธปติตังโขบริทังทุกขานิโรธโออริยสัจจังสัจจิติสัจจิกัตันติมีภิกขเวปุณเพอิยานนุสุเตสุธามีสุจักขูุทธปติยานังอุทธปติปัญญาอุทธปติวิชาอุทธปติอโลโกอุทธปติอีทางทุกขะนะทุกขานิโรธามินีปฏิปทาอริยสัจ ติกเวปุลเีอนันุสุเตสุธเมสุจากขุอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปิวิชาอุทัปิอโลโกอุทัปิตังโขปนิทางทุกขะนิโรธคามมนีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตับพันติมีพิกเวปุลเีอนันุสุเตสุธเมสุจากขุอุทัปฏิยานังอุทัพปิปัญญาอุทัปิวิชาอุทัปฏิอโลโกอุทัปฏิตังโขบริทางทุกขะ นิโรคะถาเมนีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติมีพิกเวปุลเีอนัมุสตเตสุธรรมเมสุจักขูอุทัปทิยานังอุทัปทิปันไาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอโลโกอุทัปทิยาวกีวัตจะมีพิกเวอิเมสุจาตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทางทวาทะสาการังยะถาภูตังยะยานัสสัตทัศนัง นสุวิทสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวโลเกสมารเกสพระมเกสสัตสมณะพรหมนิยาปชายะสเทวานุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพติงอภิสัมพุทโธปจัตยสิงยาโตจักโโเมีพิกเวอเมสุจาตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถังทวารทศการังยะถาภูตังยานทัศนังวิ สุวิทุตสุวิสุทงังอโหสิอถาหังพิกเวสเทวะเกลโลเกสมารเกสพระมะเกส,สัตสัมณะพรมณิยาปชายาะเทวเทวาวะมนุษายะาอนุตรังสัมภูสัมมาสัมภูทิงอภิสัมพุทธาปจัจจยานิยญาณจะปณะเมทัศนังอุทัปธิอุอกุปาเวมิ อากุปปามีวิมุตติอายัตมันติมาชาตินัตถิธานิป,ปนันพระโบติอิทะมะโบจะพระควาอัตตนมะนมา,นาปจวัตคีพิกูพระควาโตภาสังตังภาสีตังอภินันทุงอีมัตสงจากปะนะเยวะการะนิกะระนัตสงยาพัญญา มานีอายัตมโตโกนทัญยศวิราชังวีตมะลังธรรมะจากขุงอุทะปาทิยังกิตจจิสมุทธยะธรรมังสัพพังตังนิโรธธรรมมันติประวัติเตจจากพัวตาธรรมะจักเกภูม,มาเทวสัตมนุสสาวสุงเอตัมพัวัตตาภาราณศียังอิสิปนตะเนมิคเททายีอนุตรัง ธรรมจักกางประวัต <medim> ิตังอปปาวติยังสมณีนะวาพรหมณีนะวาเทวีนะวามาเรนะวาพระมุนาวาเกณนะจิวาโลกัตมินติภุมมาเทวานางสัตทังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตมนุษสาวีสูงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสุตวาตาวาติงสาเทวาสัตมนุษสาวีสูงตาวะติงสานางเทวานางสัตทังสุตวา ยามาเทวาสัตธมนุสสาวสูงยามานังเทวานางสัตยังสุตวาตาสุตาตาสุติตตุสิตาเทวาสัตธมนุสสาเวสูงตุสิตานางเทวานางสัตยังสุตวานิมานาตีเทวาสัตธมนุสสาเวสูงนิมานระตีนางเทวานางสัตยังสุตวานิมตวาสวีนาีเทวาสัตธมนุสสาเวสูง ปารณิมิตวะสวัตตินางเทวานังสัตตังสัตตวาพรหมกายิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมพคกวตาภารานสียังอิสิปตเีมิคเทมิคธายเยอ,อนุตตรังธรรมจักกลงประวัตปปต,วติยังอปติวัตติยังสมณีนะวาพรหมณีนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัตมินติ อิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวาพรหมโลกาสัตโธอภุดคันจิอยจัทธะสสะหัสสีโลกทาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมประเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระหสิอติกัมมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตคูภะควาอนุอุทานังอุทานเนสิัญญาสิวโตโห โนทันโยอัญยาสิวตโพโกนทันโยติอิติหิตทางอายัตมตัตโตโกทันยัสสะอัญยาโกนทันโยเตวนามังอโหสีติ